มีคำถามใหม่มา
อะไรว่ามา
มีคนบอกว่าผิวสวยต้องกินวิตามินด้วยเหรอ
โอ้โห เอาจริงๆเลยนะจริงจริงถ้าไม่กินวิตามินสังเกตไหมแบบเด็กที่ไม่ชอบกินผักจนเย็นโตผักร้อนไม่กินเลยอ่ะเด็กคนนั้นจะดูแบบว่าดูไม่แข็งแรงดูหน้าตาไม่สดใส
เออ อืม
อะไรเงี้ยผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน
แต่ปัญหาคือแล้วจะต้องกินวิตามินอะไรอ่ะมันเยอะมากเลยนะเกี่ยวกับเรื่องผิวเนี่ย
เอาง่ายๆเลยนะวิตามินอ่ะมันมีประโยชน์ทุกตัวอยู่แล้วถ้าเกิดเรากินได้ครบ5สีสีละ5กำมือทุกๆวันนะจะดีมากๆโดยเฉพาะนะคะถ้าเกิดว่าเอาโฟกัสเลยนะแบบว่ายังไม่ได้มีปัญหาเยอะ
อ่าฮะ เอาสุขภาพเอาผิวให้สุขภาพมันดีค่ะอ่า
กินเพื่อแบบสุขภาพผิวดีนะวิตามินซีวิตามิน
อ่าเคยได้ยินอ่าเคยได้ยิน
A วิตามิน B รวมเนาะโคเอนไซม์
อ่าเคยได้ยิน
Q10 อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มวิตามินซึ่งถ้าเกิดว่าเราหากินได้จากอาหารที่หลากหลายต้องเน้นนะคะว่าหลากหลาย
อืม อ่า อาหาร วิตามินซีล่ะคนก็ชอบกินแต่ส้มแต่น้ำตาลมันก็เยอะนะ
โอ้ วิตามินซีที่น้ำตาลไม่เยอะก็มีนะคะทุกคน
อ่ามีจากอะไรบ้าง
อย่างเช่นนะคะกีวีอย่างเงี้ยมะนาวที่เราใส่ในอาหารเนี่ยก็มีวิตามินซีมะเขือเทศอย่างนี้
อ๋อ อื ม เออ เข้าใจได้เออเออเออโอเค
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าอย่างนั้น
เก็ตละ